สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าวมือถือจากพานทะเล
ถ้าข้อนี้ ตอบข้อ 4 ข้อต่อไป ไม่ต้องเล่น จบเลย และหอคอยนี้มีไว้เพื่อ ไล่นกข้อ B ครับ
รอเลย
ใจคือตาตุ่มเลยอะ
รอเลย
อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเมียนมาเป็นประเทศที่เชื่อถือโชคลางมากมาตั้งแต่โบราณกาลจึงไม่ปล่อยให้นกอย่างแร้งและกามาบินโฉบเฉี่ยวอยู่เหนือบรรดาพระราชวงศ์ทั้งหลายถือเป็นสิ่งอัปมงคลเพราะจะนำความโชคร้ายมาให้ฉะนั้นจึงต้องมีหอคอยเหล่านี้ไว้เพื่อให้ทหารประจำการขึ้นไปไล่แร้งไล่กานั่นเองครับ
ก่อนสรุปอะไรก็ตามมาลองฟังความรู้เพิ่มเติมกันก่อนนะฮะ
ครับ
ดร.ครับ
ครับจริงๆเราเรื่องมองว่านกกาที่บินมาแล้วก็เข้ามาอยู่ในพระมหาราชวังเนี่ยเป็นรางร้ายเนี่ยจริงๆในความเชื่อของประเทศไทยก็มีนะครับตอนก่อนที่ อาณาจักรอยุธยาจะล่มสลายก็มีการพูดถึงนะครับว่าอากาศธาตุจะเป็นวิปริตในฤดูร้อนอากาศกลับเย็นในฤดูหนาวอากาศร้อนแล้วอันนึงก็คือมีนกเนี่ยบินมาก็คือนกกานะบินมาแล้วก็ตกลงไปเสียบบนยอดของพระปรางวัดราชบูรณะ ลักษณะแบบนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่า ประเทศบ้านเมืองกำลังจะเกิดอาเพศนะครับอัปมงคลนะครับแต่จริงๆแล้ว
อัปมงคล
สิ่งหนึ่งซึ่งจากพระราชวังมันดาเล่ที่เราเห็นเนี่ยนะครับแล้วก็ควรจะต้องพูดถึงกันด้วยในอดีตส่วนที่ พระมหากษัตริย์แล้วก็พระราชวงศ์อาศัยอยู่ที่เป็นเครื่องไม้เนี่ยมีความ งดงามสวยงามเพียงใดนะครับก็อาจจะต้องไปดูที่พระราชวังมันดาเลย์เพราะว่าเป็นพระราชวังซึ่งสร้างขึ้นใหม่หลังจากที่พังไปแล้วแล้วก็สร้างตามรูปแบบเดิมแล้วก็จะเห็นเครื่องไม้โดยเฉพาะไม้แกะสลักแบบศิลปะพม่าซึ่งมีความงดงามมากนะครับ
ได้ครับขอบคุณดร.นะครับ
ครับขอบคุณครับ
คราวนี้ครับไปต่อกันเลยดีกว่าครับไปกันที่ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
การเดินทางของพี่ไอน์สไตน์ในวันนี้ขอพาน้องๆกลับมาเรียนรู้เรื่องราวอย่างประเทศใกล้เคียงอย่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโดยในวันนี้พี่ไอน์สไตน์จะพาน้องๆมาชมความงดงามของวัดที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองหลวงพระบางอย่างวัดวิชุนราชครับเอกลักษณ์โดดเด่นของวัดแห่งนี้ก็คือพระธาตุที่มีรูปทรงแปลกตาที่รู้จักกันในชื่อพระธาตุหมากโมเพราะมีลักษณะคล้ายกับแตงโมตัดครึ่งหรือทรงโอคว่ำยอดพระธาตุมีรัศมีเปลวไฟ คล้ายยอดพระพุทธรูปแบบสุโขทัยที่มุมฐานชั้นบนและชั้นกลางประดับเจดีย์ทรงดอกบัวตูมทั้ง 4 มุม ซึ่งจุดประสงค์ในการสร้างวัดนี้ก็เพื่อประดิษฐานพระบางที่อาราธนามาจากเมืองเวียงคำนอกจากนี้ภายในอุโบสถยังมีพระประธานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในหลวงพระบางและมีโบราณวัตถุที่เก็บรวบรวมมาจากวัดร้างต่างๆอีกด้วยซึ่งตามความเชื่อในการสร้างวัดในอดีตจะมีการนำสมบัติแก้วแหวนเงินทองของชาวบ้านที่ศรัทธาบริจาคมาซ่อนตามจุดต่างๆตั้งแต่เริ่มสร้างวัดทั้งหมด 5 จุดด้วยกันพี่ไอน์สไตน์อยากให้น้องๆลองทายกันดูครับว่า1ใน 5 ที่ซ่อนสมบัติในวัดคือที่ใด
จุดใดน่าจะเป็นจุดที่ใช้ในการซ่อนสมบัติ คิดครับ ไปดูกันที่ทีมสีแดงก่อนเลยครับข้อนี้
ใต้ฐานพระพุทธรูปอะค่ะ
พี่รอแล้วครับ
ผมมองว่าจะเป็นที่ที่เรานึกไม่ถึงอะครับเอาเป็นใต้ถุนวัดก็ได้กันครับใต้ถุนวัดใต้ถุนโบสถ์ใต้ถุนโบสถ์
มาฟังสีน้ำเงินกันบ้าง
บน ยอดโบสถ์ที่ดูในวิทยาครับจะเป็นยอดคล้ายปราสาทครับผมเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะอยู่ที่ใต้เมนก็ได้ครับ
พี่แพรครับ
จุดที่สังเกตเห็นชัดที่สุดจะเป็นจุดที่มองข้าม
สรุปแล้วคือที่ไหนล่ะ
ประตูค่ะ เก็บไว้แถวประตู
เก็บไว้แถวประตู
ประตูมันต้องมี ห้องลับห้องลับ
เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์แล้ว
ถูกผิดไม่รู้มาลองฟัง ดาราที่ของเรากันบ้างดีกว่าอาเกรียงครับ
น้องทุกคนเคยเห็นหมด เขาซ่อนไว้ที่ใต้สิงโต นึกออกไหมจะมีสิงโต ซ้ายขวา ตัวเริ่มเทิมเลยไหม เพื่อจะให้สิงโตนี่เฝ้าเอาไว้ นี่ไปเอามาเลย สุวรรณเขต
ใต้สิงโตใช่ไหมครับน้องๆครับ ในเศียรพระครับเพราะอะไรครับเหตุผล ทรัพย์สมบัติของมีค่านะครับ ต้องไว้ในส่วนในสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องไว้ในส่วนที่ไม่มีคนกล้าไปยุ่งไปแตะต้องอ่านข่าวไหมครับข่าวหนังสือพิมพ์ข่าวทีวีทำไมโจรกรรมเนี่ยเขาตัดพวกโจรมิจฉาชีพทั้งหลายเนี่ย ตัดเศียรพระ เพราะว่าเขาต้องการทรัพย์สมบัติที่มีค่าซึ่งซ่อนอยู่ในเศียรพระ
ข้อ C ครับฟังพี่บอบูก่อนฮะ
ที่ที่ปลอดภัยที่สุดครับ เมื่อกี้เห็นผู้สองคนเลยทั้งคุณรอนทั้งน้องแพรคือที่ที่ไม่มีใครนึกถึงนี่ผมยกมาให้ดู นี่อะไรครับ แต่อันนี้อเล็กนะ ทุกโบสถ์ ที่วัดนะฮะจะมีกลองแต่กลองใหญ่ๆเคยเห็นไหมฮะในสารคดีในหนังกลองจะอันใหญ่ๆและกลองเนี่ยไม่ได้อยู่ในโบสถ์
ฮะ
กลองจะอยู่นอกอุโบสถกลองจะอยู่ในหอกลองนะครับอยู่ในใจกลองนะฮะข้างในนี่เขาเรียกว่าใจกลอง ทรัพย์สมบัตินะฮะแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาเนี่ยก่อนที่เขาจะปิดกลองเนี่ยเขาก็เอาใส่ในกลองไว้ก่อนแล้วเขาก็ผนึกแล้วเขาไว้ในหอกลอง ไม่ได้เอามาตี
ฮะ
ใครจะไปคิดสมบัติอยู่ในกลอง
อยู่ในที่ที่คิดไม่ถึง
ใจกลองครับ
คิด วิเคราะห์ครับ และ กดครับ
พี่เหรอวะจริงเหรอ
มา ฟังเฉลยกันครับ1ใน5ที่ซ่อนสมบัติในวัด คือ ที่ ใจกองครับ
ตอบกันถูกไหมครับน้องๆ นอกจากใจกลองจะเป็น1ใน 5 จุดซ่อนสมบัติของวัดในสมัยก่อนแล้ว อีก 4 จุดที่เหลือมีอะไรบ้างมาฟังกันครับ 1. ช่อฟ้าที่อยู่บนหลังคาอุโบสถ 2. สายตาพระประธาน โดยถ้าหากมองตกอยู่ที่บริเวณใด สมบัติก็จะอยู่ที่บริเวณนั้น ซึ่งชาวลาวเรียกกันว่าบีสิม 3. คือเสมาที่อยู่รอบๆอุโบสถด้านนอก บรรจุแก้วนิมิตทั้งหมด 8 ลูก 4. พระธาตุที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก และ 5 ก็คือใจกลองเป็นกลองใหญ่ที่อยู่ในหอกลองประจำวัดนั่นเองครับ
ตอนนี้ครับมาถามคำถามเพิ่มเติมจากดร.หน่อยดีกว่าครับ
จริงๆแล้ว พื้นที่ที่จะได้มรดกโลกเนี่ยนะครับอย่างเช่นหลวงพระบางอย่างเงี้ยเป็นเมืองมรดกโลกหรือเป็น World Heritage นะครับการจะได้เป็นเมืองมรดกโลกหรือเป็นสถานที่ที่เป็นมรดกโลกเนี่ยคงไม่ใช่แค่เก่า คงไม่ใช่แค่สวย คงไม่ใช่แค่เป็นปราสาทเก่าๆหรือเป็นวัดเก่าๆเท่านั้นนะครับเพราะไม่งั้น ทุกที่ก็เป็นมรดกโลกได้หมด อย่างในกรณีของเมืองหลวงพระบางเนี่ยที่ได้มรดกโลกทางด้านวัฒนธรรมเนี่ยเพราะว่าในปี 1995 นะครับเมืองหลวงพระบางเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆของการผสมผสานสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมของลาวนะครับเข้ากับ อาคารแบบยุโรปซึ่งเข้ามาสร้างในสมัยการล่าอาณานิคมในศตวรรษที่ 19 แล้วก็ 20 แล้วก็สามารถเก็บรักษาอนุรักษ์อาคารเหล่านั้นให้อยู่รวมกันแล้วก็ยังใช้ประโยชน์ได้ทุกวันนี้อย่างยั่งยืน เมืองหลวงพระบางถึงได้เป็นเมืองมรดกโลกนะครับ
ขอบคุณดร.นะครับ เวลาไปเที่ยวที่อื่นก็ไปศึกษาด้วยเพิ่มเติมนะครับนำกลับมาใช้ให้ดีครับสรุปกันหน่อยครับสัปดาห์นี้ทีมแชมป์ของเราได้แก่น้องจากโรงเรียนมักกะสานพิทยา และแน่นอนนะครับว่าทีมแชมป์ของเราครับสัปดาห์นี้ก็มีเงินทุนศึกษามูลค่า 20,000 บาทและเกียรติบัตรมอบให้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะทีมสีน้ำเงินจ๋าเพราะว่าหนูๆนะคะก็ได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทค่ะ
และแน่นอนครับว่าสัปดาห์นี้ความสนุกของเราเนาะก็ขอบคุณด้วยนะครับกับนักพากย์ของเราทั้ง3ท่านด้วยครับอาเกรียงพี่แจ็คกี้แล้วก็บอบูครับ โอ้ นานๆมีโอกาสเจอตัวจริงหน้าจอ
ใช่แล้วเป็นแฟนคลับค่ะ
นี่รวมถึงครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านดร.ปิติศรีแสงนามนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการศูนย์อาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับขอบคุณดร.ครับ
ขอบคุณมาก
และต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราที่อยู่เบื้องหลังกันด้วยนะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน SCG 100 ปี 7-Eleven ซัมซุงและขอขอบคุณสายการบินนกแอร์ผู้สนับสนุนการเดินทางไปประเทศเมียนมานะครั บ สัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไร สนุกแค่ไหน เจอกันครับกับนักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together
คำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์ หลังจากที่พี่ไอน์สไตน์ได้มาที่เมืองหลวงพระบาง ก็ได้มาเดินแวะชมความงดงาม ภายในวัดวิชุนราช และได้พบกับที่ซ่อนสมบัติทั้ง 5 จุด น้องๆทราบหรือไม่ครับว่า 1 ใน 5 ที่ซ่อนสมบัติในวัดที่เหลือ คือที่ใด A ใจกลอง B ในเศียรพระ ส่งคำตอบที่ถูกต้องและครบถ้วนมาได้ที่ Facebook Fanpage นักคิดตะลุยอาเซียน ผู้โชคดีที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับรางวัลมูลค่า 1,000 บาทไปเลยครับ สัปดาห์หน้าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อนักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together ยกพลบุกจังหวัดขอนแก่นนำทีมความสนุกด้วย 3 ดารานักคิดสุดจี๊ดกายรัชชานนท์ฮารุสุขประกอบ และพี่จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้ม พร้อมโชว์สุดพิเศษจากเจ้าบ้าน มาร่วมตะลุยไปด้วยกัน ในนักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together ทุกวันพฤหัสบดี 6 โมงเย็นทางโมเดิร์นไนน์ทีวี